พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิบปีล่ำเศร้าปีล่ำจังเห็นกวางมายามมางเข่าขึ้นแล้วจังเห็นเจ้าดอกเทื่อเดียวเมื่อนี้พี่น้อง โอกาสดีหลาย
โอกาสดีแนวใดพ่อใหญ่
อากาศก็ดีพี่น้อง
อากาศก็ดี
เออก็เลยมาบอกมาจากกับพี่กับน้องอีกคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย
เรื่องอีหยังพ่อใหญ่เรื่องอีหยัง
มาเว้าเรื่องความฮอตความปังของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แนวใดอีก
ว่ากันว่าตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นหมอรำอันดับหนึ่งของวงการหมอลำเลยเด็กคอยกล้าเว้าเลยว่าวงการอันดับหนึ่งเพราะว่ากระแสเว้าเรื่องกระแสเว้าเรื่องโซเชียลไม่มีใครเกินสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อัน ค่ะ ค่ะ
ย้อนผู้นำทีมงาน
ก็ถือว่าเป็นวงหมอลำที่มีคนติดตามที่มี
บอสโจยมนินทร์
เอฟ ซี แฟนคลับติดตามหลายที่สุดบ่พ่อใหญ่
มากที่สุดในประเทศไทย
มากที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ นั่นแหละ
แล้วจังใดความฮอตความปังมื้อนี้สิมาเว้าสำหรับความฮอตความปังพ่อใหญ่
อืม
สำหรับศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสองท่านด้วยกัน
เออ
คนแรกก็คือพระเอกวัดศิวดลพี่น้อง พี่น้องหูบอ
เป็นอย่างอีกแล้วน้อง
มื้อวานนี้
เออ
พระเอกวัดศิวดลพี่น้อง
อืม
เซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ป๊าดข่อยเห็นแล้วข่อยออนซ่อนพ่อใหญ่
เอาเมียเข้าบ้านบ่
เอาเมียเข้าบ้านแนวใดโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะหางานให้เล่าแล้ว พระเอกวัดศิวดลพี่น้องพระเอกประจำทีมงานเพิ่นได้ออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้เพิ่นว่า
เออ เออ
นี่คือรางวัลชีวิตของลูกคนหนึ่งเพิ่นว่าที่ทำเพื่อครอบครัว
อืม อืม
บ่ได้อวดเด้อครับเพิ่นว่า
อืม
แต่ขอเป็นแรงบันดาลใจให้ไผหลายๆคนโดยการซื้อที่นาพ่อใหญ่
เออ
ซื้อที่นา
อืม
มาเซอร์ไพรส์แม่ในราคาเท่าใดท้ายเบิง
ห้าแสน
ว้ายห้าแสนจังไหนพ่อใหญ่ในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทพี่น้อง
เออ
ฟังบ่ผิดราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทถ้วน
อืม
มอบโอนเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังของศิวดล
อืม
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณบ้านสาวน้อยขอบพระคุณบอสโจซอนุชด้วยนะครับเพิ่นว่า
โอ
แฮ้ชแท็กหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ซอนุชเนาะพี่น้องเนาะ
ย อืม
แล้วก็เพิ่นก็ได้มีการโพสต์รูปโอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่
อืม โอ้ยผู้เป็นพ่อเป็นแม่
หน้าซื่นตาบานป้าดพระลูกชายไปเป็นพระเอกหมอลำพ่อใหญ่
เออ
ตั้งแต่กี่เฮ็ดอันนั้นบ่แม่นตั้งแต่กี่เทิงฟาร์มควายแม่นบ่
เออ
เลี้ยงควายเจ้าว่าจักร้อยโตเจ้าว่าจักอันนี้โต
เออ
แล้วบัดนี้มาซื้อพ่อแม่อยากได้หน้าซื้อหน้าเซอร์ไพรส์พ่อแม่
โอ้โห
บ่แม่นนัดกันเซอร์ไพรส์พี่น้องอันนี้คือเซอร์ไพรส์ลูกชายเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่
อืม ผู้เป็น
ราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท
คอยเชื่อว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่คือสิดีใจแห้งพี่น้อง
โอ้ยอ่อนซ่อนเนาะ
ตั้งแต่กี้เราผ่านหลากหลายหลากหลายเรื่องเล่ามา
ค่ะ
สำหรับพระเอกวาศิวดลคนว่าให้คนเย้ยหยันให้
ค่ะ
หลายสิ่งหลายอันเอ่อบางคนก็ว่าโอ้ยไปเป็นอย่างน้อหมอลำไปเตียนกินลำกินสิได้จักกี่บาท
อืม หาอาชีพมั่นคงให้กับเจ้าของบ่ดีบ่แม่นบ่
เออ เออจังน้อยไป
ค่ะ
ไปไปมาเดี๋ยวก็เสียคนอีหยังประมาณนี้พี่น้องเห็นว่าลูกข่อยเลี้ยนหมอเลี้ยนลูกข่อยเลี้ยนแพทย์ลูกข่อยเป็นอันนั้นลูกข่อยเป็นอันนี้ตอนนี้
อืม ค่ะ
ยืนยันเว้าได้เต็มปากเลยว่าอาชีพหมอรำเป็นหนึ่งอาชีพหนึ่งที่ทำเงินได้จริงพาครอบครัวสุขสบายได้จริง
ค่ะ ค่ะ
และกะเป็นอาชีพที่มีเกียรติคือกัน
ค่ะ
เหมือนกับหลาย ๆ อาชีพ ว่ากันว่าทุกอาชีพมีเกียรติในตัวของมันเองเบิด
ค่ะ
ถ้ากรรมกรแรงงานอีหยังบ่มีพี่น้อง เสือบ่เฮาสิได้อยู่บ่บ้านหลังใหญ่ๆ
อืม
ถนนหนทางกว้างขวางที่เฮาสิได้อยู่บ่ได้อาศัยบ่แม่นบ่ทุกอาชีพมีเกียรติเสมอ
ค่ะ
แล้วพระเอกวัดศิวดลว่ากันว่ารถก็ซื้อไม่เด้แม่นเนาะหลายอันหลายแนว
ก่อนหน้านี้เป็นบ้านเนาะ
อืม
เป็นบ้าน เป็นรถแม่นบ่ล่ะ
อืม
แล้วก็พ่อแม่เพิ่นอยากเฮ็ดธุรกิจอิหยังเพิ่นก็พร้อมที่จะเอ่อ support เทิงลูกเทิงหลาน
support อืม
ครอบครัวถือได้ ถือได้ว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วบ่ได้เฉพาะเป็นอาชีพเกษตรกรเท่านั้นเด้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเปิดร้านอาหารพร้อม
เปิดร้านอาหารพร้อม
ข้าวปุ้นเอ้ยข้าวราดแกงเอ้ยขายดิบขายดี
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่าคันข่อยเป็นพระเอกวัดศิวดลข่อยบ่ซื้อหน้า
เป็นจั่งใด
หึ
ซื้อหยังพ่อใหญ่
ฮะ
ซื้ออิหยัง
บ่ซื้อหยังแล้ว
เอา เอาเงินนอนไว้ซื่อ
เอา เอานอนไว้หั่นแล้ว
เอานอนไว้มันสิออกดอกออกผลบ่
เอาเงินนอนคนก็นอนน้อย
เอาแนวใด
เอาคันซื้อให้ซื้อแน่มึงว่ามันสิได้อยู่ซื่อๆติ
เอา โอ้
เออ
คือสิแม่น
ซื้อบักจกมาได้ก้นได้ขุดเด้
แม่นบ่
แม่นคันกูนี่ที่กู
ซั้นซั้นซื้อนานี่ยากโลดแม่นบ่
ยากคันบ่บ่เฮ็ดนี่ก็ปล่อยให้เหี้ยไว้ดิคนก็เว้าพื้นอีกปล่อยไว้จังไดลูกเต้าก็มีคือบ่พากันเฮ็ดปล่อยเป็นหน้าเหี้ยยากอีก
โอ้ อืม ยากอีก
กูบ่เฮ็ดกูบ่ซื้อ กูสิซื้อฟูกติดแอร์เย็นๆซื้อตู้เย็นอันใหญ่ๆซื้อแนวมาแซ่แก้ถอนยามมื้อแลงเย็นๆซะตัวเจี๊ยบๆซะตัว
โอ้ อืม โอ้ เฉพาะเราอยู่ส่ำนี้ล่ะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นอยู่ส่ำนี้ล่ะ
เฉพาะอยู่ส่ำนี้ล่ะ
เออบัดที่นี่อีกผู้หนึงแม่นไผก็
เอา เอานั่นล่ะกะอีกผู้หนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ถือได้ว่าสุดยอดอีหลีสำหรับพระเอกรถแห่
อืม อืม
วรชัยสอนศิลป์พี่น้อง วรชัยสอนศิลป์
เออ
พระเอกรถแห่ที่มากความสามารถอีกคนหนึ่ง มื้อวานนี่พี่น้อง
อืม
ขอแสดงความยินดีสำหรับ เอ่อ วรชัยสอนศิลป์เนาะ
อืม
ขึ้นบ้านใหม่พ่อใหญ่
ขึ้นม่านไหม
ขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
บุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแห่ร่วมแสดงความยินดี นางเอกประจำทีมงานน้องออมแอมละไมแสงทอง บอสโจแล้วก็เอ่อพระเอกเข้ม
เออ เออ
พระเอกเข้มนี่สิมีเรื่องเคลียร์กันหลายแนวอยู่
สิได้เว้าอยู่ท้ายคลิปพระเอกเข็มนี่บ่จบ
สิได้ บ่ถ่ายคลิปบ่เว้าดอก แต่ว่าหลังไมค์อยากเคลียร์อยู่
เป็นหยัง
เอา
เมียเราโทรเมียเราโทรมาอีกแล้วบ่
หลังไมค์ซะ บ่หลังไมค์ซะ หลังไมค์ซะ
เออ
เอานั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นครอบครัวเป็นองค์กรที่สร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพเนาะพ่อใหญ่เนาะให้กับอีกหลายๆชีวิตสองร้อยร่วมสามร้อยชีวิต
อืม อืม
นั่นแหละหลายๆคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ใช่เฉพาะตัวศิลปินรวมทั้งครอบครัวผู้อยู่เบื้องหลังจังสิแม่พ่อใหญ่เป็นเสาหลักของครอบครัวแม่นบ่มาเฮ็ดงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม อืม
บอสโจ ซ้อนุชก็สิอิ่มอกอิ่มใจไปนำ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
เอาเห็นความสำเร็จของลูกของเต้าของน้องของนุงเออ
เห็นความสำเร็จของลูกทีมแม่นค่ะ
เอาผู้เป็นหัวหน้าผู้เป็นหัวเรือนี่คันเห็นลูกเต้าน้องนุง
ค่ะ
ไปถึงฟังถึงฝันไผสิบ่ดีใจ
ดีใจเด้พ่อใหญ่แม่นบ่ล่ะ
เออ แมน
อืม ดีใจเด้
อืม
นั่นล่ะก็ถือได้ว่าเป็นองค์กรเนาะเป็น
อืม
เอ่อที่เข้มแข็งแข็งแรงพี่น้อง
แมน
แล้วก็สำหรับพระเอกวัดศิวดล หรือว่าวรชัยสอนสิงห์ก็ถือได้ว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
เป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
คือจังพระเอกวัดศิวดลนี่โอ้ย เอฟ ซี แฟนคลับนี่ให้ความฮักความหอมหลาย เอฟซี
อืม
แฟนคลับเพิ่นหลาย
หอมแห้ง
หอมแห้ง
หอมสำหรับกระย่อมยุเสียคนนะ
แม่นบ่
อีหลีพระเอกวัดไปใส่กับเป็นตาหักตาหอมตัว
อืม ก็เราเฮ็ดตัวน่าฮัก
โดยเฉพาะ บ้านนี้บ้านนี้
อืม
บ้านหัวใจเจิดจรัสวัดศิวดล
วัดศิวดล
โอ้ยกูย่อมหัวใจบ้านนี้อีหลี
แต่ว่าเจ้าเสือบ่
เอะ
มื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลงบ้านเฮาพระธาตุวัดพระธาตุพุทธวงศ์ข่อยบ่ได้เบิ่งจักคนพี่น้องข่อยฟังแต่เสียง
อืม เห็น เห็นเห็นแวบแวบอยู่เด้เห็น
ข่อยได้ยินแต่เสียงข่อยก็อ่อนซ้อนแล้ว
เห็นแวบแวบมาอยู่มีบ้านฮักพระเอกวัดมา
แม่นบ่
เห็นเสือแวบแวบ
เห็นเสือแวบๆนอกก็
อืมกูนอกก่อน เออนั่นล่ะพี่น้องบัดที่นี่เฮากะสิเห็นได้ว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
อ่าบ่เฉพาะวงเท่านั้นบ่ว่าสิเป็นเสดิร์ดแบน
ค่ะ
รถแห่
ค่ะ
ฮอตปังงานมีทุกวันอ่ารถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองคือจังพระเอกเข็มนี่เพิ่นอยู่หน่วยสอง
ค่ะ
มาไล่แต่ละเทือพี่น้องโอ้ยตะอ่อนซ่อน
ขนาดบ่ได้ไปกับวงใหญ่
แมนเสียอย่างเดียว
แนวใด
เมียหลายวะ
อะไร
โทษน้ำวืนวืนเลย
ตัวน้ำวืนๆ
เออแต่เว้าด้วยหัวมวนกันซื่อๆดอกเด้อพี่น้อง
เอาเว้าหยอก เว้าหยอกซื่อดอกพี่น้องบ่แม่นจับไปเป็นดราม่าเด้สิเอาอีหยัง
เออบ่บ่ได้ว่าดราม่าแต่ว่าทางบ้านฮักเพิ่นฮู้จักเบิดละละ
เพิ่น
<laughs> บ่เป็นเสียงเดียวกันล่าสุด
เมียทิพย์เมียทิพย์เมียทิพย์บ่แม่นเมียอีหลีเมียทิพย์
ล่าสุดหน่อย
แนวใด
โทรหาพญายผานบ่ได้ <laughs> ไปซัดเข้าพุ่นแอดมินปุ๊บปั๊บ
ใส่ <laughs>
แอดมินปุ๊บปั๊บมาอันไอ้เข็มเจ้ามาเคลียร์เบี้ยเจ้าเด้อมานะเออเอาก็คอยเคลียร์กันไป
เอาก็ถือว่าถือว่าเอฟ
น่ารักเสมอมาเติมสีสัน
ซีแฟนคลับเนาะ เอฟซีแฟนคลับแม่เพิ่นฮักเพิ่นหอมหลายนั่นล่ะสำหรับพระเอกเข้มก็ได้
อืม จะสั่นละรออะไร
ก็เล่ารอแล้วรอแล้วตาหักเนาะ
อืม อืม
อืม
นิสัยก็ดีเว้านัวหัวมวน
ค่ะ
เออขัดกุโลกกิเลสคือพยาผานแล้วรถแล้ว
<laughs> มีแตะบานสั่ง
มันมีอยู่กันนี้
มีมีแตะบานสั่งค่ะพยาผานบ่
แมนเอาจังสันพี่น้อง
ค่ะ
กะถือว่าแสดงความยินดีกับพระเอกวัดอ่าแสดงความยินดีกับทางน้องวรชัยสอนศิลป์ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ
เฮาได้เงินได้ค้ำมาจากการแสดงนี่ละนำมาสร้างมาแปลงได้บ้านได้รถได้ล่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
บ่สูญบ่หายไปไส
แมน
ค่ะ
ก็ถือว่าสาวน้อยเพชรแพงถือว่าเป็นบ้านที่ค่อย support สนับสนุนให้ศิลปินในวงในเครือข่ายมีการมีงานทำมีเงินนำไปจุนเจือครอบครัวได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ต้องขอบคุณแทนน้องๆขอบคุณบอสโจขอบคุณซอนุชขอบคุณยาสุภาพลุงอำนาจ
ค่ะ
ขอบคุณผู้ที่มีส่วน ในความสำเร็จของศิลปินทุกผู้ทุกคนพี่น้องสำหรับมื้อนี้พยาผานกสิจากลาลาจากหมู่เจ้าไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเด้อวันที่ยี่สิบห้าที่สิฮอดนี้พี่น้องคนเมากับมีหัวใจของพระเอกแมนมณีวันสิออนแอร์แล้วพี่น้องสามโมงเช้าเก้านาฬิกาที่ช่องสาวน้อยรำเพลินอินดี้เรคคอร์ดช่องเดียว YouTube พี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ